เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับรายการ GASLOT นั่นเองครับผมอ่าซึ่งวันนี้ก็ผมอ่าดูจาก background ข้างหลังผมฮะก็น่าจะรู้ว่าเกี่ยวกับ Demonfall นั่นเองครับผมอ่าแต่จะเป็นเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ ก็ช่วงนี้ก็ผมผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตของ Demonfall ครับก็เพื่อนๆคนไหนยังเล่น Demonfall อยู่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะข้างล่างนะ เพราะว่าเพื่อให้ข้อมูลกันด้วยครับผมเพราะว่าผมก็กำลังเล่น Demonfall ซึ่งตอนนี้ครับผมอ่า Demonfall กำลังเดือดๆเลยฮะก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามานั่นเองครับผมอ่าซึ่งอัปเดตเนี้ยคือแบบอัปเดตนี้มันพ่วงกับอัปเดตหน้าไปด้วยทุกคนอ่าถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปได้เลยครับผมโอเค ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับขอดูว่าหน้าจอเดสก์ท็อปที่แบบโอ้โหสวยงามของผมครับ จากตอนที่แล้วเราเป็นเป็นใครวะอีกอีกคนนึงอะลืมลืมชื่อเรื่องเออมา Sword Art ฮะซึ่งแบบมันสวยไงผมก็เลยอ่ะเอามาใส่ดู แล้วมันก็สวยจริงๆอะเรานอกเรื่องกันไปเยอะแล้วอะโอเคแต่เราตัดเข้าเรื่องเราเลยดีกว่าครับผมอ่าซึ่งตรงนี้ครับผมเข้า Discord ครับ นี่ โอ้โห ทุกคนเบื่อหน้าจอนี้กันยังอะเออเพราะว่าผมใช้หน้าจอนี้บ่อยมากเลยนะในการอัดคลิปผมประมาณสามคลิปมาแล้วผมใช้หน้าจอนี้อัด ตรงนี้ผมเป็นการอัปเดต patch หนึ่งจุดห้า นั่นเองครับผมอ่าซึ่งมีอะไรใหม่บ้างตามนี้เลยครับผมอ่าอ่านเอาครับก็ว่าไปนั่นโอเค อันแรกก็ผมอ่าเกี่ยวกับการอัปเดตก็คือพลังเลือดอสูรนั่นเองครับผมเป็นอสูรน้ำแข็งเลือดน้ำแข็งและก็อสูรลูกศรครับผม บี ดี เอ อันที่สองก็คือเป็นการ nerf นั่นเองครับผม insert ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการ nerf ของปานแมลงหรือเปล่านะครับผมอ่าถ้าใครรู้ในท่อนนี้บอกผมเลยนะ ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนั่นเอง ต่อไปครับผมเป็นตัวนี้ก็คือเป็นการ nerf เอ็ม วัน ครับผม ซึ่งแบบ nerf ไปแล้ว nerf อีกอ่ะ ต่อไปเป็น Rank Now ที พี Back อ่า ตัวนี้คือการแบบก่อนที่แบบ patch หนึ่งจุดสี่ห้า ใช่ไหมทุกคน patch เนี้ยคือการที่เราไปเล่น พี วี พี Rank อะครับ พอเราชนะหรือว่าเราแพ้ มันจะเด้งออกจากเกมให้เลยเว้ยทุกคน เออ เขาก็เลยแก้ตรงจุดนี้เนี่ย ที พี Back to เนี่ย คือเขาแบบให้เวลาเราเนี่ย Rank Now คือจบ rank ใช่ไหมอ่า มันจะ ที พี กลับไปที่หน้าเซิร์ฟเวอร์ ก็คือหน้าเกหน้าเกมเราครับ ตรงนี้มันแก้ครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอกด Google Translate นะครับ เพราะผมก็ดูมาคร่าวๆแล้วล่ะ ผมลืม อันนี้พูดตรงๆเลย ผมลืม <laughs> มา ตรงนี้ก็คือ patch ครับผม เอ็ม วัน ใช้ประโยชน์ คือตรงเนี้ย Solil เอ็ม วัน stun คือน่าจะเป็นการ nerf ของ Solil เอ็ม วัน stun nerf การ stun ของมัน ตรงนี้ก็ เอ็ม วัน ใช้ประโยชน์ คือตรงนี้ผมไม่รู้อะจะมีอยู่สองตรงนะครับทุกคน นี่ Solil เนี่ย Solil เนี่ยเป็นดาบปะหรือว่าเป็นอะไรวะ เออ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อคนที่ไม่รู้จะได้มาแบบมาอ่านครับผม อ่า โอเค ต่อไปเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาด Hybrid Bomb เฮ้ย มีไฮบริดปลอมด้วย เกินไปละ เกินไปละ ต่อไปเป็นการแก้ไข ที พี ที พี เป็นบั๊กอันดับของมันมั้งอืมเขาแก้ไข ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับมือถือนะฮะ นี่ช่วงนี้ก็คือแบบมือถือสามารถ drop drop ได้แล้วก็คือ drop เงินอะได้แล้วก็ผมอ่าตัวนี้มือถือสามารถเชิญเพื่อนมาได้แล้วครับก็คือ สอง วี สอง สามารถเชิญได้แล้ว ตรงนี้เขาแก้บั๊กตรงนี้เกี่ยวกับ mobile แล้วก็ตรงนี้แก้ไขเกี่ยวกับ mobile เหมือนกัน แก้ไขการกระโดดบนมือถือในการต่อสู้ โอ้เอาวะมือถือแก้แก้บั๊กเยอะมากเลยนะทุกคน เพื่อนๆที่เขาเรียกว่าเล่นมือถือครับผม แล้วก็ยังเล่นเกี่ยวกับ Demonfall กันอยู่ครับผมอ่าก็เขาเรียกว่าแก้ไขแล้วนะครับ ต่อไปก็คือมี code ด้วยทุกคนดูดิ code นี้ฮะ code นี้นี่สาม code นี้สามารถนำกลับมาใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผมอ่าอ่า nerf พลังชีวิตสูงสุดของปีศาจครับผมจาก สองร้อยสิบ เป็น สองร้อย นั่นเองครับผมอ่าแล้วก็การฟื้นฟูตรงนี้ครับผมเกี่ยวกับการฟื้นฟู คือมันจะหิวเร็วขึ้นนั่นเองอ่า demon ครับหิวเร็วขึ้นนะครับโอเคประมาณนี้ครับเกี่ยวกับการอัปเดตที่เขาเรียกว่าเพิ่มเข้ามาครับก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับผมอ่าเป็นส่วนแบบสำคัญ วันนี้ผมจะพูดถึงสามส่วนเลยนะทุกคนส่วนสาม สามส่วนที่สำคัญที่สุดของที่แบบอัปเดตมา แล้วมันน่าสนใจอ่ะผมจะเอามาพูดให้ทุกคนได้ยินได้ฟังกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมอ่าก็คือใครมีอสูรน้ำแข็งครับผมอ่าเลือดน้ำแข็งแล้วก็อสูรลูกศรครับสามารถเอามาให้ผมรีวิวได้นะผมอยากรีวิวเว้ยเออแต่ผมไม่มีไงผมเล่นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น Slayer ไม่ใช่เล่นเป็นแบบ demon อ่าก็คือใครอยากที่จะเอารหัสมาให้ผมรีวิวครับผมอ่าสามารถที่จะเข้าไปที่ Discord ผมครับผมอ่าอยู่คลิปด้านล่างครับผมอ่าใต้ description นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะทุกคน นี่นี่ตรงนี้นะเนี่ยคลิปไหนก็ได้ครับทุกคลิปครับผมอ่านี่ปึ๊บเนี่ย Discord ครับลิงก์ Discord ผมอยู่ตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ยอดวิวโอเคครับนี่กดมาตรงนี้เห็นไหมปึ๊บแล้วมันก็จะมีให้กดเข้าร่วมฮะเรากดเข้าร่วมไปปึ๊บปึ๊บมันก็จะโยงมาที่เขาเรียกว่า Discord ผมฮะซึ่ง Discord ผมยังไม่มีอะไรหรอกครับทุกคนมันจะเป็น Discord เปล่าๆซึ่งผมยังไม่ทำอะไรกับมันเพราะว่าผมไม่ได้ถึง Dis นี้เลยทุกคนอืมก็มาโปรโมทเกี่ยวกับ Discord กันด้วยแล้วกันถ้าใครยังเล่นเกี่ยวกับ Demonfall ผมสามารถที่จะเข้ามาคุยพูดคุยกับผมได้นะอ่าผมก็เข้ามาดูบ้างครับผมอ่าใช่ไหมส่วนใหญ่ไม่ได้คุยครับผมทีมงานผมก็ห่างหายกันไปแล้วเพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปนานครับตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะทุกคนดูดิโอเคถ้าใครแบบอยากเข้ามาแบบมาพูดคุยเกี่ยวกับ Demonfall ก็สามารถเข้ามาคุยได้นะครับทักแชทผมมาก็ได้เนี่ยทัก Discord ผมอะนี่ตัวนี้ฮะ Discord ผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับผมอ่า Discord ผมสามารถแบบถ้าใครมีรหัสครับผมและมีเลือดอสูรของเลือดอสูรน้ำแข็งเลือดอสูรลูกศรสามารถเอามาให้ผมรีวิวได้นะเพราะว่าผมต้องการเอามารีวิวมากเลยผมอยากรีวิวเพราะช่องผมเกี่ยวกับการรีวิวพวกปานพวกผลปีศาจพวกอะไรอยู่แล้วโอเคเรายาวยืดยาวกันไปแล้วมาโอเคส่วนต่อไปครับผมผมจะให้มาดูตรงนี้ครับผมเป็นเขาเรียกว่าอัปเดตมาเมื่อวันนี้เมื่อตอน เจ็ดโมงสี่สิบสอง ครับเขาจะบอกว่านี่เดี๋ยวผมขอเปิดนี้ให้ดูเลยละกันมานี่เขาบอกว่าการอัปเดตครั้งต่อไปครับผมอ่าเป็นอัปเดตหลักของ Demonfall นั่นเองตั้งแต่เปิดตัวมามันจะเป็นอัปเดตประมาณ สองจุดศูนย์ นั่นเองครับผมเขาจะกระโดดไปเลยจาก หนึ่งจุดห้า มาเป็น สองจุดศูนย์ คืออัปเดตครั้งต่อไปอ่ะมันจะมีอะไรใหม่ๆบ้างครับผมอ่าเราไปดูกันครับนี่เขาบอกว่าเนี่ยเขาจะทำระบบเกี่ยวกับระบบศักดิ์ศรีสำหรับทักษะช่วงท้ายเกมก็คือแบบพวก skill ครับผมอ่าถ้าเราเวลตันละเขาจะทำระบบออกมาครับผมอ่าแล้วก็ buff อี เอ็กซ์ พี และอีกมากมาย คือ buff อี เอ็กซ์ พี ผมว่าน่าจะแบบ buff เวลประมาณนั้นอ่ะน่าจะเพิ่มเวลเข้ามาอีกแล้วก็ลมหายใจลมหายใจของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แต่มันน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับ Sun และ Moon ว่ะเนี่ยเนี่ยที่เขาบอกมาเป็นลมหายใจ Sun และ Moon อันต่อไปก็คือไฮบริดนั่นเองครับผมอ่าการแข่งขันลูกครึ่งผสมอยากเป็นลูกผสมนะผมอยากเป็นลูกผสมมากเลยนะทุกคนเออเดี๋ยวผมไปลองทำถ้าใครรู้วิธีทำสามารถบอกผมได้นะต่อไป Slayer Mark มาแล้วครับผมอ่า Slayer Mark ถ้าใครยังไม่เคยดูรู้จัก Slayer Mark นะครับสามารถไปดูที่คลิปเก่า Demon Journey ได้ผมได้นะก็จะมีแบบคลิปที่ไปทำเกี่ยวกับ Slayer Mark อยู่อีก map หนึ่งนะไม่ใช่ map นี้แล้วก็จะมี เอส ที ดับเบิลยู เอส ที ดับเบิลยู ทู Demons อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับผมอ่าถ้าใครรู้ช่วยบอกกันด้วยนะ เอส ที ดับเบิลยู อ่าแล้วก็ต่อไปก็คือหัวหน้าอีเวนต์ระดับโลกครับผมอ่าเขาต้องการที่จะแบบคัดคนครับผมเพื่อเนี่ยคัดผู้เล่นระดับสูงในเซิร์ฟเวอร์เพื่อเพื่อวางไข่ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมากนะทุกคนโอเคต่อไปแล้วก็จะเป็นตัวนี้เครื่องสำอางครับผมมาใหม่ก็จะมีเสื้อผ้าของนักล่าอสูรเพิ่มเติมครับผมในฐานสังหารหรือว่าในที่ Slayer นั่นเอง game pass หน้ากากฮันจิโร่จะมาครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มเพิ่มทรงผมใหม่เป็น ดี แอล ซี นั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้ากากนี้มั้งเนี่ยอืมเป็นหน้ากากก็จะเข้ามาแต่เป็น game pass ครับโอเคก็เขาบอกว่าอาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับผมในการอัปเดตเนื้อหาจำนวนมากครับผมอ่าก็ขอให้ทุกคนนะผมโปรดติดตามด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าพวกคุณจะชอบสิ่งที่ฉันตัดสินใจครับผมในการทำ สองจุดศูนย์ครับผมอ่าประมาณนี้และถึงอีเวนต์สำคัญของเราแล้วครับต่อไปเป็นอีเวนต์สำคัญครับผมซึ่งเสื้อโทมิโอกะกิยูเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยมันมีเขาเรียกว่ามีโมเดลออกมาแล้วเออเดี๋ยวพาไปดูซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้อีเวนต์สำคัญครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปเลยหนึ่งสองสามปึ๊บนี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยรู้กันปะดาบอะไรดาบของโคคุชิโบเว้ยทุกคนเออดูดิดาบดวงตราเชสเคดูดิเฮ้ยเอาว่ะดูดูดูเดี๋ยวผมจะไปจัดแน่นอนรอเวลผมตันก่อนละกันตอนนี้ผมเวลประมาณเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะแล้วรอดูกันเออดูในคลิปอีกคลิปหนึ่งอ่ะผมจะลงคลิปอยู่รอดูครับเนี่ยตอนเนี้ยเขาจะเขา spoil มาเว้ยเนี่ยเอารูปนี้มาด้วยเขาบอกว่าซอสเป็นดาบของใครไม่รู้นะเออแล้วเขาก็ลงรูปนี้มาเช็ดเคดาบของโคคุชิโบเอาวะนี่แล้วก็ตรงนี้ผมเป็นชุดของกิยูฮะนี่ที่บอกกันก็มีอัปเดตเยอะแยะมากมายครับผมที่มันน่าสนใจก็อย่าลืมว่าผมใครที่มีเขาเรียกว่าอสูรน้ำแข็งหรือว่าอสูรลูกศรก็คืออยากให้ผมเอารหัสมารีวิวก็สามารถที่จะเข้า Discord แล้วก็ทักหาผมได้ครับผมโอเคก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผมอ่าแล้วค่อยเจอกันครับผมในคลิปหน้าอย่าลืมกด like and Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับลาก่อนครับผมอ่าถ้ามีอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงนะครับผมอ่าแล้วก็ผมก็จะลงพยายามที่จะลงคลิปเรื่อยๆครับผมอ่าเพราะว่าช่วงนี้ผมจะลงคลิปประมาณสามวันหนึ่งคลิปอ่าประมาณนั้นแต่แบบมันน้อยไปอ่ะผมว่า มันน้อยไปเดี๋ยวผมจะลงวันละคลิปครับผมอ่าถ้าถ้าทำได้นะทุกคนเออเพราะว่าผมมีเขาเรียกว่าติดเรียนติดอะไรกันบ้างครับผมอ่าแต่จะพยายามที่จะลงคลิปให้ทุกคนได้ฟังเอ้ยได้ดูกันละกันนะผมได้ดูได้ฟังกันละกันครับผมอ่าแล้วทำไมต้องกันละกันเออปะคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ